มีดมึงอะนะทางหลังส่วนมีดฮะ
เกิด
ครับ บูดบูด ไปผมจะได้บูด
อ้าว ครับพี่น้อง กราบสบายดีทุกคนวันนี้ก็มาพบกับสองน้องป้าเมื่อนี้ น้องป้าสิ มากินหมูกระทะ <laughs> มาบุกเพื่อนหมูอีกเลยพี่น้องมาบุกบ้านสวนหมูอีกเลยเนาะเพราะว่าสิพากันกินหมูกระทะเนาะมื้อนี้ ออกเงินกันคนละ หาสิบพันพี่น้อง แบบงบนักเรียนเนาะบ่มีดอกแต่ว่าพาเออแต่ว่าอยากพากันกินหั้นนะแบบว่าอยากใช้ชีวิตแบบ วัยรุ่นเนาะสิแบบว่าสิเรียนจบแล้วหั้นนะพี่น้องก็ได้ว่า เออ อยู่นำกันก่อนแบบว่าอยากอยากร่วมตัวกับหมู่หั้นนะแบบว่ากินนั่นกินนี่กับการสร้างความทรงจำกับกันหั้นนะ เดี๋ยวตอนนี้เฮากะสิไปเตรียมของเนาะ เฮาซื้อของมาได้ทุกคนเฮาสิไปเตรียมของ ไปกันเด้อทุกคนตอนนี้เฮากะ เตรียมของเนาะ อุ้ยใส่กล่องเองยังวะ <laughs> ตอนนี้หมู่เฮากำลังสิปรุงน้ำจิ้มเนาะแล้วหมู่อีกคนหนึ่งก็กำลัง
บอกให้เอกสารกันแล้ว
ซอยลูกซีนเนาะ
เอา
บอกอีหยัง ไปไหน
ป้าไปหันแหละ
ไปก่อนสิเอา
เดี๋ยวพวกหมู่เฮาสิพาจะพากันเตรียมของนะทุกคน นี่ก็คือของเฮาซื้อมาเดี๋ยวไปเบิ่ง
มักหมูเจ้าอยู่ใส่กินแต่ลูกศิษย์นะเนี่ย
นี่ว้าย <laughs> นี่ผัก
กระทะกับบุมิมาสิดะไง
เดี๋ยวเฮาซอยก่อนจังล้าง
เออกะสิซอยก่อน
คือมุ่งขึ้นกระถามาบ่
บัว
เดี๋ยว
บ่ได้เบิ่งครับรถโกเป็นโก
ให้หมู่อันนั้นเฮ็ดให้กินเนาะเฮา
ซื้อกระถา
มีแต่คนโต
สิ เฮาสินั่งถ่ายกินได้บ่ <laughs> บ่หยอกเนาะ
บ่คือดอก เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป
เดี๋ยว
เขาเจ้าเดียกเนาะแม่เนาะ
<laughs> นี่จะยังออกสี่สิบเนาะ
ท่านจะใจ
จะจ่ายเขาสิเฮ็ดให้กินดอก
ท่านจะใจจะอย่าตีลังกาทายคุณฉลาด
ขอ ขอขอขอกับบ่กล้าอะไรเออ
นาย
ขอกับบ่ได้มีเดียงดอกพี่น้องจักสิเอาเงินมาแต่ไสมาเดียงหมู่เนาะ
ท่านจะท่านจะใจ
เฮาก็บ่แม่นสิมี เฮาก็เฮียนคือกันเนาะบ่แม่นสิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะก็บ่มีเดียงเด้อทุกคน
ยาวคือกันมันต้องคอย หรือว่าถามเออออกน้ำกันเนี่ยมันถึงยาวกันก่อน
ใช้บ่วง
เดี๋ยวเฮาสิพากันเตรียมผักพี่น้อง
วันนี้อยู่เอาคิวอาร์ให้เพิ่นในหันให้เพิ่นโอนให้เขาหัน
นี่คือผักที่เฮาสิเตรียม
เดี๋ยว
มาทุกคน ตอนนี้เฮาสิ
ที่พ่อเท่าไหร่
เฮาสิอันนั้นเตรียมผักเนาะเฮาสิซอยผัก
เออไม่มีหมอกระทะว่าแต่มีตัวยังบ่มีเข้าเอา
ดีใครแน่น้อย
เดี๋ยวซอยผักแล้ว
ไปก่อนแล้วมีตัว
ซอยผักแล้วเฮาก็สิเอาไปล้างเนาะ
ตอนนี้กูจะเอา
เพียงแต่เตาเตาก็ใส่หนาเนี่ย
ซุ่มนุ่มกันอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้าหันเอาน้ำเจ้าสหาพันโล
ไม่โคมีเงินก็บ่ได้หาเนาะแต่พากันซุ่มนุ่ม แบบ
ยังจะเบื่อ
แบบว่าปีสุดท้ายเลยค่ะนะเฮาก็อยาก
เจ้าเอาอุตส่าห์เบียร์นี่นะ
สร้าง ความทรงจำไว้กับหมู่เนาะ
จักพันเถอะกู
โอ้ ขอโทษเด้อพี่น้อง
เศร้าพันจังหวะ เป็นสี่สิบ
โอ้ย
โอ้ยข่อยบ่ได้มีเงินดอกข่อยใส่ข้ามเกะซื่อๆ
มอบังมามาใส่นี่
ไอ้มาก็มา
น้องไปไอ้เขาเปิดดูก่อน
เจ้าหันไปไปเอาหมอเป็นสี่สิบเด้อ
เฮ้ยมันก็ไปทั้งหมด กูไป
ไปแบบไตออกก็มาคนละสี่สิบห้า
กูไป
อ้าว
ไปไม่ไปไปจะไปไหนกัน
ก็หมอ
ไปเอาตีกันเจ้า
เดี๋ยวไม่ไป
อุ้ยไปไปกับเจ้า
อืมผมว่า
ไปกับเพิ่นจะตีนะขอกันแล้วบ่
ผมว่าน้ำไก่ไม่ผมไม่ลงลงโมมี่ ยี่
ไป
ยัง
ไปไหม
ไผสิจักกับมัน
ไม่เสีย
ผ่านนะ
แล้วพาอันไปเนี่ยโอ้ไปมาถามยัง
การเถื่อนนะ
บ่ขาด
ของเป็นบ้าบ่
อะไรพาอันไปเอาหมอ บ่ขาดนะเกิดไป
ไปเตาเตา
ไปเอาหมอ
อีละ
มึงหันไป
ว่า
เต้าไปซื้อนี้พาเขาไปซื้อ
มันบ่ไปมันรถใหญ่มันพาเขาไปมัน
กูมีน้ำมัน
ก็ขี่รถใหญ่บ่มีน้ำมัน
บอกเขาไปจับไป
กูทันได้เติม
น่ากลัวมาก
มันจะไปถ่าย
ก็ขี่ไปเติมเลยตี
เออไปแล้วโทรไปแล้วเนาะ
เก็บของนี่คือผักขมเนาะผักขม
เออไปซื้ออยู่ไกลๆนะ
เก็บมาเองเนาะบ่ได้
เอาดิ
ดอกมันแก่ไรกับบ่กินก็ได้เนาะ
ให้สิไปซื้อ
มันมันแก่
ขี่ว่ามอนี่กู
โอ้ย
ไปอยู่
นี่คือผักขมพี่น้อง
แล้วถึงก็มาบอกกันดีได้หัว
ให้บักให้บักสู้หันพาไป
กลัวไปทู่วอกทู่วอก
มาแก่นน่ะ
โทษยัง บ่เห็นไฟแชทบอกกูว่าบอกกูว่าหมอว่า
เห็นเฮาใหญ่
มาแกนถูกสิมึง
เห็น
โทษจะใช้นี่กูใช้เบิ่งใช้ชีมีบ่แกน
อย่าเถียงกันได้มึงจ้ะ
นี่
มาส่งหากัน
ไหม
บ่บ่เอาบ่โดบ่
นี่เหรอ
เดี๋ยวกินน้ำยัง
ทุกคนตอนนี้เราเตรียมผักแล้วเนาะเราสิละ ตอนนี้เรากำลังจะล้างผักนะคะทุกคน ทำไมต้องพูดไทย นี่คือผักเนาะ ไว้ตัวนี้แหละ กับมีเห็ดเนาะ
ผักบุ้งบ่ได้เอามาสาวใส่กันเนาะ
ผักบงค่ะ
ตามันก็ตาพุ
เออเออเดี๋ยวจะหน่อยจะไปเอาผักบง เงินกับบ่มีมีแต่แต่เส้น เงินบ่มีเนาะแต่ว่าอยากกิน ออก แค่แบบว่าออกผู้ละหาสิบพันเนาะ ก็ประมาณ ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทเนาะเกือบสองร้อย
อืมร้อยหนึ่งหกสิบพุ
ก็สิได้กินหั้นบ่พี่น้องช่วงนี้หันแบบว่าเฮาบ่ได้คอยมาเฮาบ่ได้มาโรงเรียนบ่ติดเนาะแต่บัดนี้เงินเฮาก็ บ่ได้คอยใช้นะปกติมาโรงเรียนทีนึงเฮาก็ต้องใช้ห้ามื้อเนาะนี่เฮาก็มาแค่ประมาณ มื้อหนึ่งสองมื้ออะนะมาทาสีซื่อๆเพราะว่ามเจ็ดหันบ่ทันได้เซ็งเนาะเพิ่นก็ให้พักก่อนเพราะว่ามื้อนี้หันน้องมห้ากับมหกเขาเซ็ง
บอกในที่ของบ่ได้สิเซ็ง
มเจ็ดมันเซ็งเดือนหน้าพี่น้องวันที่สิบแปด สิบเก้าแล้วก็เช้าเนาะของเดือนที่หกเดือนมิถุนาเนาะ ไก่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่เที่ยงกับท่านน่ะเบิ่งเนาะ พากันมาแต่งกินก่อน <laughs> แบบว่าเฮาก็ปีสุดท้ายนะพี่น้องก็แบบว่าอยาก ยังสร้างความทรงจำไว้กับหมู่เนาะว่าเออเคยมานั่งกิน หมูกระทะนำกันหั้นนะเพราะว่าสิจบแล้วเพราะว่า แยกย้ายกันเดี๋ยวมันสิบ่ได้เห็นกันง่ายๆเด้อพี่น้องบัดนี้เพราะว่าบางคนก็อาจสิเรียนต่อบางคนก็อาจสิไปหาเงินหั้นนะมันก็คือสิ บ่มีโอกาสได้อยู่ครบหน้าครบตากันนะกับหมู่ก็เลยว่าเออ มากินหมูกระทะนำกันก่อนเพราะว่าจบไปแล้วนี่จังได๋ก็คือสิยากเนาะที่สิแบบได้ร่วมโตกันแบบครบครบหมู่นะครบหน้าครบตาคือสิยากเด้อคือสิแบบไปทางไผทางมันนะแยกย้ายกันไปเติบโตนะแต่ละคนนะ ไปเดี๋ยวเฮาล้างผักแล้วเฮาก็สิเตรียมของหลายๆอย่างแต่ไป เบิ่งตอนกินเด้อพี่น้อง ทุกคนตอนนี้เฮาก็
หมอกัน
เฮ็ดแล้วเนาะเฮาเตรียมของแล้วนะ
คือคนนี่นะ
เฮากับหมู่เฮาเนาะเตรียมของแล้วแล้ว
ไม่งูมันจะได้มีอยู่แต่กู
กำลังสิพากัน เริ่มกินเนาะกำลังย่างทุกคนนี่เลย
เห็นกัดธรณีเป็นสไปเดอร์แมน
อื
ให้มันใหม่อันนั้นคือลูกศิษย์เอามาใส่ในเฮ้ยปานี่
มมีมีสองเตาเนาะ
โอ้กูส
เออลูกศิษย์
เออใส่ก็
ตอรี่
มาใส่แน่ครับอันนั้น
จังใส่
ขอกินน้ำเลยวะ
เรียกตะเกียบเลย
เอาได้จานก็ให้กู
กำลังย่างกำลังยังเนาะ
พี่ดำ
เดี๋ยวแจวแบ่งกัน
บอกว่าจานพออันนี้
ดู
จานไปพอกันบ่
ลูกศิษย์
เอาลูกหมอนี่น้ำนะผมกินไว้ลูกหมอนี่น้ำหมู
ย่างก็ได้บ่ย่างอะไรเนาะ
เอาน้ำมาใส่ขยะอย่างเดียวห้องมึง
ไม่แบบไหน
ป้าดิโถ
เด้ถ้วย
พ่อบ่น่ะ
ยั่วยั่วอยู่พี่น้องเอ้ยผู้
ขยะอย่างเดียวคือสะหลดอย่างอย่างเดียว ซ้ำตีซึกมาวัดเอาลูกมันมาหอน้ำหลด
เอา
ท่านเลยเลยกินง่ายแล้วมันท่านละสุก
กินเรื่อยน่ะ
ก่อนนี่เลย
กินได้กันบ่อยากเป็นโรคผู้รับ
ไปด้วยกัน
อันนี้ก็ยานแต่ตายเนาะ บ่อินเลยกินซอยจุจนอันนั้น
เอาซอยจุมันเนื้ออันนี้มันหมู ไปย่างย่าง ป้าพี่น้องตัวนี้ก็เริ่มสุกแล้วหมูเขาเริ่มกินแล้วเด้อบัดนี้มือสั่นอยากกินข้าวแห้งจนมือสั่น
บอกกะซ้ำมันเพื่อนเพื่อนเลยดิ
แซ่บเหรอ เอา
เลยเนาะมึงว่าแบบแบบแบบเนาะ
เต้าหู้คือเดะแท้
เอากินกิน
บ่แซ่บแล้วสิกิน
เอากินโซ่นะ
สบายดี กินไม่หมู
มันก็ท่านละสุก
ยายปันกันตีคนละจอนเดียว
มันท่านละสุกเนาะพี่น้องเอ้ยสุกกับบ่ท่านเนาะ
ได้แล้วเจ้า ฟ้านั่นอยู่เทิงพวกข่อย
อยากแห้งหมูแต่ละคน
โอ้เฮา
เอาซีมซีมเอากินให้เบิ่งนะ
เอามาต้นใส่จอกใส่แข็งมาเนี่ย
เอาใต้บนยินหอมกวางจะแสบ
เอาถือเอา
อ้าม
มึงเด้อผมมึงเด้อกินกินกินลุกลุก เอาพวกเขาเอาขึ้นโต๊ะไปยังว่าพวกเขา
เอาก่อนมันดิ อยู่นี่แหละ
กูกินในนั้น
จะกินก็บ่ได้กิน
กูดับกับยานะกูให้กู
ทุกแล้วมึงอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอา หน่อยว่าบ่ได้กินเด้อสามจอกเด้อเสบีย
มีรอดนี่เลยกัน
มันสุกหรือว่าสู
เบื้องนะให้กินน้ำในตีเบื้องนะ
ลูกเดียวรอดนี่
กูสิรับกูสิงับไผ่แล้วก็
เอาไม่กัน
ของกูเด้อตัวนี้มันสุกหรือว่าตัวนี้
กินเอียงล่ะ
แบ่งเพื่อนกองเพื่อน
เด้อแบ่งมาหน่อยเด้อได้หยังดิ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้ได้สามสี่ตอน
จุ่มน้ำซะ
มึงเจอตัวอยู่
อย่าเอาไปเลยเต่าเต่าหูไว้เด้อบ่
กำลังสิกินพี่น้องย่าง
เต่า
เต้าหู้
อยู่เด้
เต่าหูไม่ในมุง
ซองตรง
เอาเต้าหู้แบบ
เบื่อนี่แห้งเป็นหนัง
คนเห็นมูมาแล้ว
มันบ่เข้าเลยมันมันตันมันขาดสินอนมาแกน
เข้มน้ำจกสีดัง
เงียง
มีดมึงอะนะทางหลังส่วนมีดฮะ
เกิด
ครับ
แบบเยอะไหมอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเขาอีก
พูดพูด
ไปคนสุดท้าย
อ้าว
ตั้งใจมาคนผสม
ครับพี่น้อง
เฮ็ดมาหนึ่งแล้วเดียวก็เฮ็ดไม่ได้ไปกู
กินเป็นตัวแสบเนาะ
มันคือใจมีเต้าหู้
แสบได้ยามกินแบบ
เอา
เด้
โอ้อะไรก็ได้
ยามกินเลยถึงจัง
มันสิมีหยังเต้าหู้มันแสบนะ
เอากินเนาะ
มากิน
สุกแล้วกลัวหมู
สุกบ่ทันเนาะหยาดกันกิน
ไปสิมานั่งหายตอนกินเนาะ
เดี๋ยว
ต้องหูกันหรือเปล่า
ป้าที่โทษพี่น้อง
เต้าหู้ซองทงหนึ่งนะคะ
จักหน่อยเฮาก็สิได้เสียงจบแล้วก็สิได้จากลากันเนาะ
เอามาให้เนี่ย
ไปแยกย้ายกันไปเติบโต
กินจบไปไหวไป
ทางไผทางมันเนาะ
สิได้สั่งเสียกันแหละ
คือสิ นี่คือสิ บ่มีเวลาแบบว่าบ่มีโอกาสที่สิแบบว่า
เอามาพี่มาพี่
เอาน้ำจิ้มเอาไว้ให้เฮาพี่ คือสิบ่ได้มีโอกาสที่แบบสิได้มากินครบหน้าครบตากันเนี่ยนี่เนาะ
บอกกัน
<laughs> อ่ะอันนี้ได้ ถ้าว่าเฮาเรียนจบไปแล้วฮะ
อ่า
โอ้ยหมู่ก็ได้
เป่าแห้งมันแห้ง
ถ้าเฮาเรียนจบไปแล้วหั่น
เกี่ยวอีกคน
น้ำลายตกลงหมดเลย
ทุกคน เฮาคือสิแบบว่าบ่ได้ร่วมเออแบบบ่ได้มากินนำกันแน่นี่เนาะบ่ได้อยู่ครบหน้าครบตา
ประกอบเนี่ยไปกัน
ไผสิไปจังไดแน่นี่ซาเบียสิไปจังได
เอาหัวเอง
นอนอันนี้สิไปเรียนตำรวจบ่ อันนี้เด้สิไปไส
ตีสองก็มา
ลงบ้านลงบ้าน
ดกมันอันนี้เด้เรียนหยัง
โมโห
สิเป็นเศรษฐีผู้นี้เด้
ลำดับหนึ่ง ไปเป็นกรรมกรอยู่เวียงจันทน์
ไปเป็นกรรมกรอยู่เวียงจันทน์ผู้นี้เด้
เป็นคน
เป็นคนโอ้ยสิเป็นหยังวะดีๆเพิ่นสิไป
เป็นคน
ตอนนี้นี่เป็นหยังตอน
ผู้นี้เพิ่นสิไปเฮียนเนาะไปเฮียนอยู่เวียงผู้นี้เด้ไปเฮียนตำรวจผู้นี้ก็สิไปเฮียนตำรวจเนาะมื้อนี้ใส่เสื้อตำรวจผู้ส่วนผู้นี้สิไปเปิดร้านแป้งโดด
แล้วไม่น้ำมัน
แล้ว
กูได้ต่อ
โอ้ยกินกินพี่น้อง
มันตัดสินอนาคตให้กูเองไง
พี่น้องเดี๋ยวเขาถามแป้งโดดกับเพิ่น
เพื่อนไปเป็นนายพลแกนนี่ยังไง
เอากินกิน
ไปเลยเว้ย
ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้กะ เบิดแล้วเนาะ
ดูดิ
แซ่บบ่
ตอนนี้แวตแวตมันเต็มเลย
จอก็เลยว่ะ
ยังไม่ทันอิ่มอยู่ตอนก่อน
แวต นุ่ม แวตมันเต็มมันขึ้นมาอยู่เลย
ตัวเขาอีกแล้ว กูว่าจะย้อนนักอันนี้ตีนมันมันสีห้องมาจากตัว
เริ่มเบิดแล้วทุกคน เริ่มเบิดแล้วเนาะเหลืออีกนี่คือสองสุดท้ายเนาะ แต่ว่าเตานี่หันเบิดแล้วเนาะเตานี่เหลือแต่เตานี่
ไปตูดเต้าน่ะเนาะ
<laughs> แล่นมาตูดกับเตานี่บ่
ผมเจ้ามีกล้องอยู่เฮ้ยจะไปที่อันนั้นใช่ไหม
กินกิน
เขาก็เริ่มอิ่มแน่แล้วกูว่า
อืม เดิมเลยเนาะเหลือแต่พักนี่ได้ก็หมูสิได้กินตุ่มพักคือเก่าอีกแล้วบัดนี้
เอาลงอีกในพักค่ะเอาลงอีกเลยเดี๋ยวก็ปิดไปมันมัน
เอาพักลงเนี่ย
ที่ไอ้ของเขาถาเนี่ย
ทุกคน
เอาเข้าใส่
ตอนนี้เฮากะ ตัวเฮาอยากไว้เนาะ เฮาบ่ได้กินเนาะเฮานั่งอยากอย่างเดียว
เอาเอา
หมูกินเฮากะบ่ได้นั่ง เฮาบ่ได้กินเนาะเฮานั่งอยากอย่างเดียวเฮากะถ้ากินน้ำดัง มันเบิดจ้ะ หมูก็อิ่มแล้วเนาะแต่เฮาเพิ่งได้กินเลย
แม่เราที่จริงเนี่ยมันตักเอาตักเอา
มันนั่นมีกินลายแล้ว
เขาบ่ทันได้กินจ้าข่อยย่างใส่ถ้วยเก็บใบ
เออเออเออเรื่องที่เธอเห็น
มันโบราณหรอกมันยังตายคลิปอยู่
เออ
เครื่องมันจะละอุ่นเด้มันก็ละอุ่น
กินพี่น้อง ยาขอท่านเลยได้กิน
ดาร้ายเขาก็สิจับนุน้อยเนาะมุดมึงจะเป็นผู้เดียวดาเนาะ โอ้อิ่มแล้วกู
โอ้ โอ้
อันนั้นแบบจริงจังในการกินแฮง
บวงกูจะไปเหี่ยอยู่ไส
ตั้งหน้าตั้งตากินอะไร
นี่นะสวยแดงนี่แบบนี้
ไปเด้อได้บวงอย่ามา
จงไปจนเตี้ยมาทางงานแล้วกินได้ ใส่ถุงบอกมัน
เปื่อนเฮ้ย
เขาเบียร์มัน มันจะมันตกอะไรเนี่ย
ใช้คุณคุณหา เข้าไปช่วยกัน
กูจะเปลี่ยนนะ
สุดหนาวสุดห้อยแกะยังกินใครใครไหนใคร
หมูเขาก็เริ่มกินซิเบิร์ดแล้วเนาะ
เศร้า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 
แกะ
หนูก็มา
เริ่มเบิร์ดแต่พี่น้อง
บ่กับบ่แม่นหยังเฮ็ดแนวมันสบายซะมันบ่วุ่นวายปานนี้
คือห้าวหัน
แนวที่ต้มกินเผากัน
เฮาอึดอัด
แบบบ้าง
นี่แหละนี่
อย่างใบเนาะเดี๋ยวก็กินน้ำดัง
ทมมีก็จะ
อึดอัดคือหา
เพราะว่า
ทม
เฮากินบ่ทันหมู
คือพอจังมากินกินคือบ่พอมากินแนวนี้เศร้าเศร้าวัน
พันปลากลัว
บ่ปิ้งปลาง่ายอยู่คันว่าเฮ็ดผัดนี่บ่ง่ายอีกอยู่เนี่ยเนาะคันเฮ็ดผัด
อืม
พันก็ง่าย
ปิ้งปลายังล้างไฟก็ข้างอีก
พันก็ง่ายคือกัน ถ้าเราเห็นมันเหลวบาดเดียว
เกรงใจ
คือดีก็เฮ็ดมันแล้วบาดเดียว น้องแพมกินกูกิน
นี่ดีตัวพัก
ล้างแล้วแบบอุ้ย
เลย เดี๋ยวกินชีสชีสกูเปลี่ยนเลย
เขาไอ้หมูกินเป็นสีน้ำหอมหมู เอาแต่เห็ด
กูจิตข้างในเสือพี่
แม่นนะ
กินแม่ตอนกินมึง
คือเฮาเฮ็ดจังซี่มันเฮาอยากกินบาดเดียวเนาะ เฮาบ่อยากอยากนั่งกินเนาะ
รู้กินแม่ตอนกินดู
เบิดหรือว่าไข่
พอเฮาหิวข้าวแห้งเฮาบ่ได้กินข้าวเพลเนาะ
ใส่เจ้าน้ำแข็งมาผิดนะใจ
เติมก่อนเลย
เฮาได้ย่างย่างอะไรก็กินบาดเดียว
เติมไฟอย่างนี้ด้วย
น้ำก้อนเมื่อไหร่บ่
เอาจะไหนอ่ะ
โมเอาผี จะเป็นตัวหุกข้อคือบอกเค
กูขอล้างเรียนอยู่แบบนี้
เอาล่ะไม่กินลิสต์
เออเอาใส่ถอดแข็งเขาก่อน
แรงมาก พุกก็แล้วเอาใจจ่ออี
เลีย
ใส่
เลีย
บอกน้ำแข็งใส่เนี่ย
เป็นผ้านะเป็นผ้า เพื่อออกได้ไรเอ้ย
เอามาจบ
เอาให้
บ่เอา
เอานะ
เขาก่อน
อุ้ย
เอาละตีมาก่อน
เออเอาไปเอาให้เขาสิยินให้เจ้า
เรือมาก่อน
อือจ้ะเฮ้ย
มาก่อน
โอ้ย
ตอนนี้ก็เบิดแต่เนาะพี่น้อง
แบบสภาพแบบ ดูบ่ได้เลยมันยังถ่ายเข้าเบิ่งเนาะ
เบิดเลย
ตัดผ่าไป
สภาพแบบเยอะ
สภาพคือเถอะเถอะแห้งแท้
กินมุ่งมากขนาดนี้
หมูหมูออกว่าแต่เนาะเหลือแต่น้องปลายังกินอยู่
แต่เลยฟ้ากระตุก
ปลาเปื่อนแห้งอีดีหมูเขากินจะได้ขึ้นมาเปื่อนนะพี่น้อง
ฟ้ากระตุกบริโภคลุมที่
หลังเลยหมอ
ไปบัดนี้อิ่มจ้ะ
ฮะ
สิพากันไปล้างถ้วยแล้วบัดนี้
เออ เด้อเบิ่งเด้อ
แบบ กันนะก็มาหุ้งเขา
สาม
ทุกคนหลังจากที่เขากินแล้วเนาะเขาก็ หับหน้าที่ละเนาะ น้องปลาล้างคือเก้าพี่น้อง เพราะว่าเขาคนรู้คนมันเนาะ ปลาให้หมูพักผ่อนซะเดี๋ยวเขาล้างเอง
ว่าที่มันคุยกันแบบนี้ คนหลักสวย ติดตามกดไลค์กดไลค์กดแชร์
เฮ้ยอันนี้คนนั้น
อย่างน้อย มีใครบอกเลยฮะ
ล้างข้างนอกไม่ใช่แบบนี้หรอไม่ใช่คนหรอก
ด้วยไอ้เขาตัว ไอ้กูกูเองเลย มึงเรียกกูที่ทางซ้ายอ๋อมัน
หัวมาระวังนั่งกันไว้ นั่งกัน ไปกันกันนะ
แต่ให้เขาเราคุณบ้านนิดนึง
สิตีกันกับตอนหลังตัวเนี่ย
ตอนนั้นแต่แต่ตอนกินโอ้ยน้องที่มันยังเที่ยงกันอยู่เป็นหมู่กันเราจะมาเที่ยงกัน
ก็มีแต่เป็นผู้เดียวแล้วเสียงเขา
เออบอกเออพอยุซื้อตาคอยตามือไปนั่งผมก็เคยจะเที่ยง เราเที่ยงเก่งปกติเนาะเดี๋ยวเขาก็รู้กับมัน หรือว่าจะเถียง
หามีแฟนน้ำหมูเตือ
อันนี้แบบอย่างอยู่คนเดียวนะ คนมีความสุขมีแฟนเขา
คนตรวจกันสิว่านี่แล้วเนาะ ถ่ายคลิปแต่กำลังตัว
แล้วก็กระไรแล้วก็ เอาให้หน่อย
เขาขี่รถดิ นี่เนาะกินประเทศน้ำหมูเลยนี่ อ้วนไปด้วยยังหมูเทศน้ำหมู
เขาจับเลยตอนเที่ยงมามาตัวนี้ก็เขาจับ
เออ เสียบ่จะขี่เขาผ่านก็ดีแล้วกว่า
เอาดิเอาไปเอาไปเอาไป
จะคล้องกันไปได้
ไปเขาไปเขาไป
ไปใช่
โอ้ด่างให้พี่น้องเลย
มาปาดแล้วนะ
เขานั่งเบิ่งเขามาต่อยมาลูกกินกันไหน เลยแต่คำดอกเลย
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว อันนี้มันต้องเตะไปเอ๊ะเขาเห็นเขาเตะไป
มันต้องเสียกิน
เราเห็นว่าหาลูกหาใส่เนี่ยมา ขับเนาะเขาบอกว่ามีแนวหลังเขาเขาไป สบายสบายแต่คนเป็นตะกอบเนาะคนแต่ละซอยเนาะ
มึงหากูบ้ามาอีกนะ
นี่มันสบายอย่างนึงเนาะเขาแบบ เฮ้ยดักไว้เดี๋ยวเร็ว
ตัวนี้ก็บ่มีไฟหูเนาะ
ทุกคน
ตัวไอแตกเนาะ
เขาเห็ดจอกหมูแตก เขาไม่ได้ตั้งใจได้ทุกคนมันรุดมือ อย่าปากอย่าปากอย่าบอกเจ้าของเฮือนเขาเด้อ มาบอกเจ้าของเฮือนเขา
มึงว่าได้เอาถ่ายคลิปลง
เจ้าของเฮือนว่าเอาจอกกูคือบอกโขกบ้าวะ เขาจะเอาไปถึงใส่ได้เขาจังสิบ่หูเนาะ
มีว่าได้อาสองเสือมันยังพักหมา
หลักฐานคาตาเนาะ
เขาไปตั้งใจทุกคน
คันเจะคล้าของเพื่อนมาเบิ่งคลิปนี่ก็เห็นอยู่ในนี้แหละ
เจ้าของเฮือนก็สิหายอะไรแบบนี้เนาะ มาบุกมาบุกบาดสวนหมูยังพ่อยังเห็ดจอกแตกเนาะ ตอนนี้เฮากะล้างถ้วยแล้วแล้วเนาะนี่คือถ้วยที่เฮาล้างแล้ว ตอนนี้ก็
แต่แต่ทางล่างแต่ละเดียวเนาะ
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แช่ไว้ก่อนเนาะ
ยังอันเดียวเนี่ยยัง
ตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องปลาในเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายตอนนี้อิ่มแห้งเนาะขออนุญาตกลับเพื่อน